อะไรบ้างครับ
น้องไปดูหนูครับ แล้วก็ กินผักนะครับ
ผัก ผักจากอะไรกินผักจากอะไร
ผักบุ้งแล้วก็กินซุกี้ด้วยครับ
อืมแล้วไงต่อครับ
ตอนนี้น้องไปดูหนูกับตาอยู่ตรงโรงรถน้อง น้องเพิ่งรู้ว่าหนูเราไม่กลัวคนแล้วครับ เพราะว่าปกติเวลาน้องไป มันจะขู่น้องแล้วมันก็จะกระโดดใส่น้องด้วยครับ
น้องกลัวไหมครับ
กลัวครับ น้องชอบสะดุ้งนะครับ แล้วก็ชอบพูดให้มันบ่นให้มันด้วย
<laughs> บ่นให้มันว่า
บ่นให้มันว่าจะกระโดดให้มันได้ตกใจแล้วรู้ไหม
<laughs> แล้ววันนี้น้องน้องทำการบ้านไหมเนี่ย
มันโดด ทำการบ้านนะครับจะเสร็จแล้ว
วิชาอะไรครับ
ภาษาไทยครับ
ชอบไหมภาษาไทย
ชอบครับ
น้องชอบวิชาอะไรมากที่สุดในชีวิต
คณิต วิทย์
คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์
แล้วก็พละครับ
พละครับพละนี่ต้องเตะอะไรนะ
เตะบอลครับอุ้ยเยี่ยมเลย
หือ
เอ๊ะมาจากไหน
เอาเร็วหันมาพูดเพราะๆเร็ว
แล้วก็คณิตครับน้องชอบสหวิชานี้เลยอ่ะ มันสนุกมากๆเลยครับ เอ้ยแล้วก็อังกฤษด้วยครับ เพราะว่าคุณครูสอนสนุกแล้วก็วิทยา
ช่วงนี้น้องไม่ไปโรงเรียนเลย เพราะว่าโคอะไร
โควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้า ทุกคนต้องอะไร ทุกคนต้องดูแล
ต้อง อยู่บ้านดูแลตัวเอง
อยู่บ้านดูแลตัวเองไม่ออกไป
ไหน
ไม่ออกไปไหน
อันแล้ววันนี้น้องก็ตีปิงปองจนน้องเจ็บขาเลยครับ
ใช่ เออเอา
ขาข้างนี้ครับ
ครับ
อันนี้เลย
วันนี้น้องพอแค่นี้ก่อนไหมเนี่ย
พอครับน้อง
พอครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ